สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนอ่าซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี ดวงจะเป็นไปในทิศทางใดมีโชคลาภหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะ โดยภาพรวมในช่วงเดือนธันวาคม เป็นเดือนที่ท่าน จะมีอะไร ให้ท่านทำเพิ่มมากขึ้น ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งยุ่งทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะจะว่าเหนื่อยก็ใช่ แต่ว่าในความเหนื่อยท่านจะมีความสุขมากขึ้น มีคนคอยช่วยเหลือในวันที่ท่านมีปัญหา ความคิดลื่นไหลค่ะ มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆ มีข่าวดีมีโชคมีลาภ ท่านจะต้องมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนค่ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็อยากจะขอเตือนท่านสักนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าได้ประมาทเด็ดขาด อย่าลืมในสิ่งที่เตือนนะคะเพราะอะไรมารับฟังกันเลยค่ะ เรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆเช่นมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบหรือว่าหากที่ผ่านมาท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนธันวาคม ท่านจะได้ลงมือทำอย่างแน่นอนค่ะนับว่าเป็นเดือนที่งานไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะท่านจะยุ่งอยู่แต่กับการงานจนคนรอบข้างมองว่าท่านบ้างานนั่นเอง หรือทำงานอย่างกับคนร้อนเงิน เพราะท่านจะมีงานให้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปโอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาหามีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังส่งเสริม บางท่านจะมีคนนำงานพิเศษมาให้และท่านจะมีการเดินทางบ่อยมากชีพจรรองเท้านะคะการเดินทางก็จะส่งผลดีกับตัวท่านบางท่านการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ก็จะไกลกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เดินทางทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะมีโชคลาภมีข่าวดีจากการเดินทางจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบค่ะการพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญท่านจะประสบความสำเร็จ และหากท่านมีเรื่องเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพเป็นอันดับแรกนะคะ ต่อมาเพื่อนที่ท่านสนิทสนม เพื่อนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้บุคคลเหล่านี้จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่าน ท่านใดที่เป็นนักค้านักขายเซลล์นายหน้าคนกลางนะคะ เรียกได้ว่านายหน้าค้าที่ดินซื้อมาขายไปช่วงนี้ออกพบปะผู้คนจัดโปรโมชั่นนะคะ น่าเจอลูกค้า ช่วงนี้ปากดีค่ะ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง หากท่านค้นพบช่องทางการทำงานเพิ่มในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านรีบลงมือทำเลยนะคะ ช่วงนี้ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ค่ะ ลงมือทำเลย เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ รายรับก็เข้ามาเพิ่มมากขึ้น สำหรับท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ช่วงนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามาและต่องานรายรับของท่านจะมากกว่าปกตินะคะ เป็นเดือนที่ท่านเหนื่อยมากแต่จะไม่มีคำว่าเหนื่อยฟรีผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่คนชื่นชมและไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้น อยากทำอะไรทำเลยนะคะ ปัญหาที่เข้ามา ท่านจะแก้ไขได้ มีงานปุบปับฉับพลันเข้ามา แต่ท่านก็จะรับมือได้และจะมีข่าวดีเข้ามาด้วย ช่วงนี้มีคนเข้ามาให้โอกาสรับไว้นะคะ อย่าปฏิเสธนะ และใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ คนยังคงคอยสร้างปัญหา อย่าเชื่อใจคนอื่นมาก ระวังเขาจะทำให้งานของท่านมีปัญหาระวังเขาจะนำความเดือดร้อนมาให้ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ มีดวงได้เงินจากงานพิเศษ ได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ เช่นอาจจะได้ค่าล่วงเวลา ได้ค่านั่นค่านี่เพิ่มเข้ามา ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มอะไรประมาณนี้ มีคนเมตตาช่วยเหลือ support หนุนหลังท่านด้านการเงินด้วย คนใกล้ชิดจะนำข่าวดีด้านการเงินมาให้ได้เงินจากการพูดคุยเจรจาผลประโยชน์ ได้เงินที่ท่านคิดไม่ถึงว่าจะได้นะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแน่นอน จะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวบางท่านก็ได้สิ่งของบางอย่างอาจจะ บางท่านอาจจะสิ่งของนั้นไม่มีค่าไม่มีราคา แต่จะมีคุณค่าทางจิตใจ ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดทำให้เต็มที่นะคะ เพราะท่านจะได้เงินนั้นมานั่นเองค่ะดวงการเงินเปิดอย่าอยู่นิ่งๆเด็ดขาด โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ช่วงนี้งานปังเงินดียิ่งขยันยิ่งได้ หากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรเป็นพิเศษท่านก็จะได้ซื้อหรือ บางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มนะคะ การเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นแน่นอน หมุนเงินได้คล่องขึ้นด้วย ทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของท่านกันบ้างรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้าน รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะมีมาเรื่อยๆ บางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้าน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางของท่านจะเพิ่มขึ้น หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ ออกงานสังคมเยอะขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างเพิ่มขึ้นนะคะ และที่สำคัญรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลรอบข้างที่เพิ่มขึ้น มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงด้วย จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้านการเงินยังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนเอารัดเอาเปรียบท่านด้านการเงินนั่นเองค่ะ ท่านจะเจอกับคนไม่มีสัจจะวาจา มีดวงถูกหลอกถูกโกง ฉะนั้นอย่าไว้ใจคนมาก หากมีใครมาพูดอะไรก็ตามอย่าหวั่นไหว อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย แล้วท่านจะรอดพ้นจากการถูกหลอกถูกโกง ซื้อมาขายไป มีโอกาสซื้อมาถูกขายได้ราคาแพง และอย่าได้ประมาทการใช้จ่ายนะคะ หากท่านระมัดระวังการใช้จ่าย ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือหรือบางท่านมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆกันเลยทีเดียว ในช่วงระยะเวลานี้ ดวงน่าอิจฉานะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนธันวาคมนี้ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดขัด เดือนนี้ท่านจะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือขึ้น ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะอขออภัยนะคะ ประหยัดหรือว่าใช้จ่ายแบบเจออะไรซื้อเจออะไรซื้อเท่านั้นเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดในช่วงระยะเวลานี้โอ้มีเสน่ห์นะ อยู่ใกล้ชิดใครหรือพูดคุยกับใครเขาก็รู้สึกดี ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านไม่ชอบใครก็อย่าไปพูดคุยล้อเล่นกับใครเขาง่ายๆนะคะ ระวังเขาจะหาว่าท่านจีบนะ ช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามา หากท่านถูกชะตาอยากพูดคุยด้วย คุยได้ยังไงก็เช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆก็แล้วกัน อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะ ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านและคู่ครอง จะพูดคุยกันน้อยลงค่ะ เนื่องจากว่าท่านงานยุ่งหรือเดินทางบ่อยขึ้น ข้อดีคู่ครองจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญหรือว่าช่วยเหลือท่านด้านการเงิน คนรัก ครอบครัวรักใคร่กันดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่งอนกันบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคู่ แต่เอาเข้าจริงๆ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านไม่ค่อยได้พูดคุยกับคู่ครองคนรักหรอกค่ะ เพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านโดดเด่นมากๆสองเรื่อง และสองเรื่องนี้ถือว่าดีมากๆด้วย หนึ่ง การเงินพลิกกลับมาดีอีกครั้ง ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ สำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆ ก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ สองปากมีเสน่ห์ มีไหวพริบในการใช้คำพูด ส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จด้านการพูดคุย พูดเรื่องงานได้งาน พูดเรื่องเงินได้เงิน ช่วงนี้ปากดี คนนิยมชมชอบนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านนั้น ได้รับแต่สิ่งดีๆ ในช่วงระยะเวลานี้และตลอดไป สวัสดีค่ะ